โยว่าไงวัยรุ่น TRITON ไอ้หน้าหล่อไอ้ตาตีนะโฉมใหม่ล่าสุด สองพันสิบเก้า ออกรถศูนย์บาทดำดำดูดูผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย ครับพี่น้องนะสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งถึงที นะมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมากินครับ อัปเดตรถเขาไหมครับโฉมวัยรุ่น โฉม สองพันสิบเก้า หากหากซื้อเขายังไม่ได้ล่างดอก เดี๋ยวก่อนออกเดี๋ยวล่างให้ล้อแม็กพี่น้องคิดไว้ในใจเลย เลือกมา เดี๋ยวไอ้เปลี่ยนให้ชุดนึง นะเลือกมาแม็กสวยๆ นะ สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ ครับ กระจกไฟฟ้าโฉมใหม่ล่าสุด นะปีแรกวัยรุ่นเอาไปสร้างตัว งวดผ่อนห้าพันเก้านะทันได้แม็กรอๆจากชุดนี่อุ้ยงามแห้ง โฉมใหม่ป้ายแดงทำซุ้งทำซีหลบป้ายกรอบป้ายไทเทเนียมนะใต้จังหวัดซื้อได้ครับ เหนืออีสานกลางใต้ บริการให้สัญญาถึงที่ส่งรถฟรีหอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่สลึงเดียว นะจัดได้ทุกอาชีพมาเลย เกษตรกรค้าขาย พนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจ รับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้าน รอปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อ ขับสิบล้อ ขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านอ้ายผู้นี้ช่วยดันศูนย์บาทได้ คุณสมบัติจะติดแบล็คลิสต์มา เครื่องเดิมๆ โอ้โห สวยๆ ฝาโปร่งไม่เคยถอดไม่เคยแกะ เครื่องเดิมสนิทครับผม สองพันสิบเก้า ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน แถมน้ำมันพันหนึ่งนะสี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาท เอาส่วนลดไปสองหมื่นเหลือสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันปีแรกงวดพันห้าพันเก้าหลังจากนั้นพันแปดพันเก้าตลอดสัญญา เอฟ ซี สั่งจองผ่านออนไลน์โทรเข้ามาหรือกดลิงก์ไลน์เข้ามาพิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่างอย่าไอเสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้อง เอ้าจองมาอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหน เจอไอเสมเช่นเคยใต้คอมเมนต์คลิปหน้า เดี๋ยวไอ้จัดมารีวิวให้ครับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว